สวัสดีอีกครั้งเพื่อนๆ พี่ๆ ผู้ที่เข้ามารับชมช่องเกดเกดสายเลาะ และผู้ที่รอรับชมคลิปผีของเรา <laughs> ช่วงนี้ไม่ได้เล่านะ เพราะยุ่งเรื่องเปิดร้าน หลังจากวุ่นวายกับการเปิดร้านแล้วก็กลับมาตอนเย็นมารับสมาชิกใหม่เนาะ สมาชิกใหม่ คันที่ 4 ของบ้านเนาะ เป็นรถของพี่สาวซื้อมาไว้ให้รับส่งลูกหลานเนาะ หรือว่าไปธุระ เพราะว่าเราก็ไปเปิดร้านแล้วเนาะ ก็ต้องได้ใช้ แต่เราก็ยังไม่กล้าขับอะไรนะเพื่อนๆ <laughs> คงได้แต่แยง <laughs> คงได้แต่แยง แต่จะให้พี่ที่ขับเป็นอีกคนขับไปเนาะ เราก็ยังไม่กล้าขับอยู่ดีอะ กลัวจะไปชนตูด กลัวจะทำรถเขาพังเนาะ เราก็ไม่กล้าขับ อันนี้ก็เป็นพิธีการรับรถ ที่ลาวเขาไม่เรียกว่าแม่ย่านางนะ แต่เขาจะเรียกว่ามัดแขนรถ ผูกแขนรถ รับเข้าบ้าน ให้ขับขี่ปลอดภัย การมัดด้วยสายสิญจน์ อันนี้ก็คือมัดชั่วคราวเฉยๆ เนาะ มัดชั่วคราวเฉยๆ ถ้าเราไปขับขี่เราก็แกะออกเนาะ เพราะว่ากลัวสายสิญจน์มันจะไปพันรอบพวงมาลัยเนาะ การมัดของเราก็จะมีใบคูณใบยอ แล้วก็มีเทียนคู่หนึ่ง จะไม่ใส่ตังค์นะ เพราะว่าพระท่านบอกว่าไม่ให้ใส่ตังค์นะ ถ้ารับรถ พระกับพราหมณ์อะไร บอกว่าไม่ให้ใส่ตังค์ เพราะว่าถ้าใส่ตังค์รถจะกินเงินเรา ท่านว่าอย่างนั้น มันจะพัง จะซ่อมบ่อยนะ แต่ถ้าเรารับไม่ต้องใส่ตังค์ ใส่แค่พวกดอกไม้ธูปเทียนก็พอแล้ว มันจะเป็นรถที่พาเราหาตังค์ ว่างั้นเนาะ อันมาถึงนี่ก็จบคลิปแล้วเด้อ